ห้ากิโล เป็นที่ ต้นไทรนี่ก็ มันก็อาจจะเป็น ลูกๆหลานๆต้นนั้นนะแต่ก็อยู่บริเวณนี้แหละ บริเวณนี้ นั่น บริเวณ นางสุชาดา ถวาย พระมุทุปายาต บริเวณ สถานที่ เขาก็พัฒนาได้ นะ นางสุชาดา ชาดา นี่ใช่ไหมเขาก็ ยัง มีความเกี่ยวเนื่องกับ วัว เพราะว่าวัวก็ให้น้ำนมนางก็ต้ม ต้มข้าว สาลี ใส่กับนม เป็น มีส่วนร่วม หลายอย่าง บริเวณ พระชาดาถวายข้าวมุทุปายาต เป็นที่ สวยมุด สัปดาห์ที่ ห้าของพุทธเจ้า สุชาดา พุทธรูป
สวัสดีครับทำมุนนะ เจดีทำมุนนะโรงเรียนทำมุนครับ โรงเรียนนะสวัสดี โรงเรียนครับ
อามุทุปายาต
สวัสดี สวัสดีครับ โรงเรียน โรงเรียนนะครับ
โรงเรียนโรงเรียนเดียวกัน
ยาโรงเรียน ดูด้วยนะครับ อาจารย์สวัสดี
อาจารย์ฮะ
อาจารย์ ทำบุญ
เออทำบุญทำบุญ ทำบุญทำบุญ